ซื้อของมา ไหว้ปู่แสย่าแสก่อน <coughs> ไปแก้บน
เอาสามชุดเนาะ
อืม สามชุด
อันนั้นชุดอะไรอะ
เออหนึ่งชุด ศาลปู่แสย่าแส ก่อนจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อทันใจก็ต้องมาไหว้ ปู่แสย่าแสก่อนนะซึ่งปู่แสย่าแสนี่ก็เป็นยักษ์ที่ ดูแลที่นี่นะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมา เป็นตำนานมานะครับ ดูแลรักษาดอยคำแห่งนี้นะครับ อืม อืม
แล้วก็ไหว้บอกชื่อบอกนามสกุลท่าน
อืม
แล้วก็มาขอพรอะไรอะไรเงี้ยก็ขอให้สำเร็จอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไปสาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงที่สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ ก็ไปขอพรเนาะไม่ได้ ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย สองสามเดือนแล้วไป ขึ้นไปบนวิหารนะครับไปไหว้พระประธาน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
พอเข้ามาก็จะได้ยินเสียง เสียงแนะนำ นักท่องเที่ยวนะครับให้ทำอย่างนี้อย่างนี้
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เมื่อจบแล้วว่าหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ธูปนะครับจุดธูปสามดอกนะครับ
จะมาถวายดอกมะลิห้าสิบครับ เราจะให้ท่านทำบุญที่หลวงพ่อองค์หลวงวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว และขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขาย เมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมาก ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มา
ชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เราเข้ามาในวิหารนะครับซึ่งคน
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นักท่องเที่ยวส่วนมากจะไม่ค่อย ได้ขึ้นมาที่นี่นะครับ ส่วนมากมาไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จก็จะ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กลับมา
ไปชม ที่ทิวทัศน์ข้างหลังก็จะกลับกันนะครับ ในนี้มีของดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยาก
เดี๋ยวพาไปชม เนี่ยครับเอ่อจะมีหินสีดำนะครับหกก้อนนะครับ จริงเขายกสามก้อนเขายกสามก้อนนะครับคนที่นี่เขาจะรู้นะครับ ให้ยกสามก้อน ให้อธิษฐานนะครับ ว่าสิ่งที่จะทำจะประสบสำเร็จไหม โดยก้อนแรกเนี่ยให้อธิษฐานว่าถ้าสำเร็จก็ขอให้ยกขึ้นนะครับ ถ้าก้อนแรกยกขึ้นก็ ให้ยกก้อนที่สอง แล้วก็ก้อนที่สามต่อไปนะครับ เอ่อก้อนที่สองที่สามก็ ตรงข้ามนะครับ ให้อธิษฐานว่าถ้าสำเร็จก็ ให้ยกไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยกนะครับ ก้อนสองขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็ยกก้อนสามต่อนะครับ เนี่ยครับ คนที่นี่ก็จะทำกันมาประมาณนี้นะครับ แต่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะจะไม่รู้กันนะครับ วันนี้จะมาทำกัน อธิษฐานนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ จริงๆอ่ะ น่าจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วครับ จากต่างถิ่นมาไม่รู้เรื่องเลย แต่ผมคิดว่าอย่างคนในเชียงใหม่ก็บางทีก็ คิดว่าไม่รู้ครับ คิดว่าไม่รู้หรอกเชียงใหม่อำเภออื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นคนไม่ไม่เหี่ยนะครับ คนแถวนี้นะครับก็จะรู้นะครับ เขาทำกันมา ศักดิ์สิทธิ์นะ นี่ครับลูกสาวกำลังทำนะครับ อธิษฐานก็จะขึ้นม สี่ จะสอบขึ้นม สี่
ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ
อ่าก้อนแรกขึ้นแล้วนะครับ นี่ก้อนสอง ก้อนสองไม่ขึ้นนะครับ ก้อนสองไม่ขึ้นอ่ะ โอเค แล้วก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ครั้งที่สามนะครับ ให้ไม่ขึ้นนะ
อันไหนดีอะเอาใกล้ๆก็ได้เนาะ
แต่ รู้สึกหนักไหม
หนักมาก
ไม่ขึ้น เออถ้าจะประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าจะประสบความสำเร็จสิ่งที่ขอไว้นะครับ
มือสั่น
นะ
มือสั่น
มือสั่นเลย โอ้ โอเค ไป พูดอีกสามครั้งไป
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับตัวเองทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขาย
ตรงนี้เป็นพระเป็นพระเก่าแก่นะครับพระพระประธานเก่าแก่มาก คนไม่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ
เพียงแต่ท่าน
เอ่อพอไหว้พระขอพรเสร็จนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวอยู่ข้างหลัง ข้างหลังพระธาตุดอยคำซึ่งสมัยก่อนก็เป็นข้างหน้านะครับ เป็นข้างหน้า สมัยนี้ก็จะกลายเป็นข้างหลังไปนะครับ เนี่ยครับป้าย ลานชมวิววัดพระธาตุดอยคำสมัยก่อนเป็นทางขึ้นนะครับ เป็นทางขึ้นสมัยโบราณเนี่ยครับ คนเดี๋ยวนี้ถ้ารู้ก็จะเดินขึ้นมา ทางเดินขึ้นมา ผมเดินขึ้นมาสองครั้งสามครั้งละสองครั้ง ฮะจากล่างก็ไม่ไกลครับ แต่ก็ เนี่ยครับลานจอดรถที่ปูเสยะแสอยู่ข้างล่างเนี่ยก็เดินขึ้นมาเดินมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หน้า อันนี้ก็หน้าวิหารนะครับ หน้าวิหาร แต่พอมาปัจจุบันก็มีการ มีการตัดถนนขึ้นดอยก็ตรงนี้กลายเป็นหลังวัด กลายเป็นหลังวัดไปนะครับ กลายเป็นหลังวัด นี่พาไปดู เอ่อเป็นปูเสยะแสนะครับ คนโบราณทำไว้นะครับ เป็น เอ่อเป็นไม้นะครับ เป็นไม้แกะแกะสลัก เอ่อเอ๊ะเป็นไม้หรือเป็นปูนไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน อาสม แม่ย่าแสยักษ์ตาเขียวนะครับ หรือยักษ์ตาเขียวนะครับ เนี่ยครับ สาธุสาธุสาธุ <laughs>
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมี
อันนี้องค์ปู่แสนะครับ หรือว่า ยักษ์จีคำนะครับ ยักษ์ผู้ดูแล พระธาตุแห่งนี้นะครับ มันจะเป็นปูนนะครับ เป็นปูน สาธุ ลูกหลานมาไหว้วันนี้ โอ้โห กระบองอย่างใหญ่แล้ว
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป อ่าน
นี่ก็เป็น
วันที่อ่านดู
อาสมพ่อปู่ วาสุเทพฤาษีนะครับ
มงคลดี อยู่ในปฏิทินนั้นหมด เมื่อท่านมาแล้วก็ บูชาเอาไปติดฝาบ้าน เมื่อเรา
วาสุเทพฤาษีก็เป็น เมื่อก่อนก็เป็นลูกของปู่แสย่าแสนะครับ
ก็เชิญท่าน
เป็นลูกของปู่แสย่าแส
เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุ
ก็
นั้นสร้างน้อยมาก ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มา
ซึ่งท่านก็ไปดูแล ดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวไปไหว้ พระนางจามเทวีฮะ พระนางจามเทวี นี่ครับ รูปปั้นพระนางจามเทวี พระพี่นางเกศวดี พระพี่นางปทุมวดี เป็นพระพี่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไหว้ก่อนเนาะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาไหว้กราบขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ ไหว้ปู่แสย่าแสนะครับ จริงๆปู่แสย่าแสเนี่ยก็ คนแถวนี้เขาจะรู้กันนะครับ เขาจะรู้เขาก็จะมา มาบอกมากล่าวนะครับ ถือว่าเป็นลูกหลาน ถือว่าเป็นลูกหลานท่าน ก็มาบอกมากล่าว อย่างบางคนก็ไปทำงาน เอ่อ บางคนก็ไปทำงานที่แดนไกลนะครับ จากต่างบ้านต่างเมืองพอได้กลับมาบ้านทีนึงก็ต้อง มาไหว้ปู่เสย่าแส แล้วก็มาบอกมากล่าวท่านนะครับ มาบอกมากล่าวท่านว่าลูกหลานได้ไป ทำงานตรงนู้นตรงนี้ที่นู่นที่นี่มีความเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเกิดมาไหว้ปู่แสย่าแสก็มาบอกมากล่าวปู่แสย่าแสเนาะเงี้ย ก็บอกท่านแต่ไม่ต้องขอโชคขอลาภนะครับ เพราะ คนที่นี่เขาจะทำกันอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะ ตรงนี้เป็นชุมชนชุมชนชาวลัวนะครับ ชาวลัว สมัยโบราณนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีประเพณี เลี้ยงปู่แสย่าแสนะครับ เขาเรียกประเพณีเลี้ยงดงนะครับ เลี้ยงดง ก็โดยการนำควายนะครับ มา ฆ่าสดๆนะครับ แล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณของปู่แสย่าแสนี่มา มาเข้าร่างทรงนะครับ ก็ พอวิญญาณปู่แสย่าแสเข้าก็เข้าร่างทรงก็จะมา อวยพรมาแบบว่ามากินก่อน เอ่อ ปู่แสย่าแสก็เป็นยักษ์อะเนาะ เป็นยักษ์ก็ที่ว่าตามตำนานที่ว่า ตอนนั้นดุร้ายมากนะครับ ก็ กินคนเป็นว่าเล่นเลยสมัยโบราณเนาะ เป็นตำนานเล่ามานะครับ ก็จนพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาโปรดนะครับ เสด็จมาโปรดก็ตอนแรกก็คงแสดงอิทธิฤทธิ์สู้กับพระพุทธเจ้าแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ก็ให้ เอ่อ ก็ให้ ก็ขอพระพุทธเจ้านะครับ เออ ตอนแรกพระพุทธเจ้าบอกก็ บอกว่าให้เลิกกินคนได้ไหมอะไรเงี้ย เอ่อ ทำได้ไหมเขาก็บอกได้เนาะ ก็สุดท้ายก็ได้ แต่ว่าขอ ขออย่างได้ไหมก็คือ ปีนึงก็ขอ ขอกินควายครั้งนึง เออ ด้วยการให้ชาวบ้านแถบนี้ลูกหลานเนี่ย เอามาบูชานะครับ อืม เอามาเซ่นสังเวยนะครับ ก็พระเจ้าก็ เอ้า ตกลงอะไรเงี้ยครับ ก็ ซึ่งประเพณี ทำนี้ก็มีมาแต่โบราณโบราณนะครับ ประเพณีเลี้ยงดงนะครับ แล้วก็จะมีประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่ดอยคำนี้ก็คือประเพณีสรงน้ำพระธาตุนะก็จะทำหลังจากวัน วิสาขบูชา หนึ่งอาทิตย์นะครับ เจ็ดวันแปดวันนะ ก็คือวัน ตรงกับวันอัฐมีบูชานะครับ วันที่ถวายพระเพลิงพุทธเจ้านะครับองค์พุทธเจ้านะครับ ก็จะเป็นประเพณี ส่งน้ำพระธาตุของคนที่นี่นะครับ ซึ่งทำมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณประวัติของวัดพระธาตุดอยคำนะครับ ก็สร้างเมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยพระโอรสของพระนางจามเทวีนะครับ เจ้ามหันตยศกับเจ้าอนันตยศนะครับ ราชบุตรแฝดนะครับของนางจามเทวีนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ ตัวพระธาตุดอยคำเนี่ยก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้มอบให้กับ ปุเสยะแสไว้นะครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะกลับนะครับ ตอนนั้นนะครับที่พระองค์ทรงมาโปรดนะครับ ก็ ปุเสยะแสนี่ก็รักษาไว้ในถ้ำนะครับ รักษาไว้ในถ้ำ มาเนิ่นนานจนมาสู่ ยุคเนี่ยครับ พระนางจามเทวีเนี่ย ทางเจ้ามหันตยศกับเจ้าอนันตยศเนี่ยก็ สร้าง สร้างเจดีย์องค์นี้ บรรจุ พระเกศาธาตุนะครับ ซึ่งเป็นพระเกศาธาตุของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ที่นี่นะครับ ก็ร่วมร่วมพันกับกว่าปีนะครับร่วมพันกว่าปีก็ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ เป็นวัดร้างอยู่พักนึงนะครับ ก็จนมีการมาขุดค้นนะครับ ขุดค้นก็เจอ พวกพระเครื่องพวกสิ่งของมีค่าในนี้นะครับ ก็ หลายๆอย่างนะครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ มีการบูรณะนะครับ ก็ปฏิสังขรณ์นะครับ ก็มีหลวงพ่อทันใจให้กราบไหว้แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ก็คนก็มาแก้บนด้วยพวงมาลัยดอกไม้สดนะครับพวงมาลัยสดนะครับ ก็จะมี ลากมาตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ ตั้งแต่ถนนทางเข้าแรกๆเลย จนมาในวัดในวัดก็มีนะครับ ในวัดก็มีครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อุดหนุนข้างล่างก็ได้นะครับ มั่งนะครับ ก็ดีนะครับ ข้างบนวัดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับสับเปลี่ยนไปมาก็ได้นะครับ ตรงนี้วิวสวยๆ ตรงนู้นจะเป็นดอยสุเทพนะครับ ดอยสุเทพเนี่ย คนโบราณเขาเรียก เขาเรียกดอยเงินนะครับเขาเรียกดอยเงิน ส่วนที่นี่ก็คือดอยคำนะครับดอยคำหรือสุวรรณคีรีบรรพตนะครับ อันนี้ดอยคำนะครับ ก็เป็น เอ่อ เป็นดอยคู่กันนะครับ ก็คนโบราณเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ ดอยคำกับดอยเงินนะครับ ก็วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วไหว้พระขอพรไหว้พระนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะลงไปนะครับ ไปหา อะไรเย็นๆ กินสักหน่อยนะครับ นั่งเพลินๆหน่อยครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวจะ ลงไปไปเอ่อไปเสี่ยงโชคสักหน่อยนะครับ เพราะว่า พอขอพรหลวงพ่อก็ต้องเสี่ยงโชคนะครับ ซื้อลอตเตอรี่สักใบ อย่าซื้อมากครับ ซื้อฉลากแต่น้อย ใช้สวยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองนะครับ สโลแกนของกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณ เมื่อที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ